เรื่องเล่าจากโต๊ะข้างๆ บางบทสนทนาไม่จำเป็นต้องเป็นของเรา แต่ก็เปลี่ยนบางอย่างในใจเราได้ตลอดกาล บ่ายวันนั้น ฉันนั่งอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่ง โต๊ะข้างๆฉันมีคู่สนทนาสองคน ผู้ชายวัยกลางคน กับหญิงสาววัยรุ่น พวกเขาไม่ใช่พ่อลูก แต่ดูเหมือนจะรู้จักกันดี ฉันไม่ได้ตั้งใจแอบฟัง แต่บทสนทนาของพวกเขาอบอุ่นเกินกว่าที่จะไม่รับรู้ หญิงสาวเล่าถึงความฝันของเธอ เธออยากเปิดร้านดอกไม้เล็กๆ เธอเล่าอย่างกระตือรือร้น ดวงตาเป็นประกาย เหมือนเด็กน้อยที่เจอของขวัญชิ้นใหญ่ ผู้ชายคนนั้นไม่พูดอะไรมาก แค่ฟังอย่างตั้งใจ แล้วบอกเธอว่า ถ้าเธอเชื่อในสิ่งที่ตัวเองรัก อย่าให้ความกลัวเป็นคนขับรถ ให้ความฝันของเธอเป็นคนนำทาง ฉันไม่รู้ว่าคำพูดนี้จะส่งผลกับชีวิตหญิงสาวคนนั้นแค่ไหน แต่ฉันรู้ว่ามันทำให้ฉันคิดถึงความฝันของตัวเองที่ถูกวางทิ้งไว้ในมุมหนึ่งของใจ บางที บางครั้งเราอาจไม่ต้องการบทเรียนใหญ่โต แค่บทสนทนาเล็กๆจากโต๊ะข้างๆ ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เรากลับมามีแรงเชื่อในตัวเองอีกครั้ง